สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า ปีหกหกนะคะ เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็ เตรียมเทสไว้นะคะ ใบแรกนะคะ ใบแรกเป็นตู้ซ่อมนะคะ ของพระอาจารย์อภิราชนะคะ จังหวัด อุบลราชธานี ตัวนี้ฟักไข่ไก่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดฟองนะคะ ใบที่สองเป็นของคุณพี่ประเสริฐนะคะ จังหวัด อ่าอยู่กทมค่ะ ใบนี้ก็ฟักไข่ไก่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดฟองนะคะ ตัวนี้กับไข่อัตโนมัติ ระบบพ่นหมอก ทำความร้อนอัตโนมัติ ตัวพ่นหมอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ใบนี้เป็นคัดแยกสายพันธุ์นะคะ คัดแยกทั้งหมด สิบสอง กล่อง นี่ค่ะ ชั้นละสี่กล่องนะคะ คัดแยก พ่อแม่นะคะ อันนี้เป็นฟาร์มของ อ่า พันตำรวจโทสมนึกนะคะ ซุ้มไก่ชนนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวนี้เทสระบบพ่นหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็กับไข่อัตโนมัติทำความร้อนและชื้นอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ใบที่สี่นะคะ ตัวนี้เป็นของเฮียตีนะคะ จังหวัดสระบุรี ฟักไข่ไก่ได้ ห้าร้อยยี่สิบแปด ฟอง ตัวนี้ก็เทสระบบพ่นหมอกเรียบร้อยนะคะ กับไข่อัตโนมัติเหมือนกัน ค่าต่างๆเนี่ยช่างจะเซตค่าเซตระบบพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็น ตู้กกนะคะ ตู้กก ตัวนี้เป็นตู้ฟักนะคะ เป็นนก นกสวยงาม ตัวนี้เป็น ตู้ฟักนกหัวจุกนะคะ ของคุณ จักรินจังหวัด เพชรบุรี ตู้ฟักเนี่ยฟักได้สามสิบสองฟอง ตัวนี้กับไข่อัตโนมัติระบบพ่นหมอก ช่างจะเซตค่าให้พร้อมใช้งานในการฟัก ไข่นกหัวจุกนะคะ ชุดนี้นะคะสองใบนี้นะคะ ราคาอยู่ แปดพัน บาทนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ ตัวนี้ เป็นของคุณสมบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมา ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกฟอง ฟักไข่เป็ดนะคะ อันนี้ราคาอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อยนะคะ ช่างกำลังประกอบเครื่องนะคะ เดี๋ยวเทสให้วันนี้นะคะ พร้อมส่งพรุ่งนี้ทีเดียวนะคะ ทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ ที่จะจะส่งพรุ่งนี้นะคะ โรงงานผลิตอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ผลิตโดยบริษัทตาเพชรอุตสาหกรรมการผลิตจำกัด จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ติดต่อสายตรงได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง แปด สี่ สี่ สอง แปด นะคะ จะเจอช่างเพชรกับแอดมินจูนนะคะ คอย ให้คำแนะนำในการ จะสั่งซื้อนะคะต่างๆ สินค้ามีรับประกันหนึ่งปีเต็มนะคะ อะไหล่มีเปลี่ยนทุกตัวนะคะ ทนทานแข็งแรงนะคะ ใช้กันยาวๆเป็นสิบปีนะคะ ท่านใดที่มองหาตู้ฟักไข่นะคะ สั่งซื้อสั่งผลิตไปใช้ในฟาร์มได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปรนะคะ สามารถ ใช้งานได้อย่างง่ายดาย นะคะ ช่างเพชรจะเซตค่าเซตระบบพร้อมใช้งานนะคะ ระบบก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งระบบนะคะ ฝากด้วยนะคะ